วันนี้ก็ จะมา พูด เรื่องการแก้ปัญหายาเสพติด กับ เครือข่ายทางภาครัฐภาคประชาชนและก็ในในทุก ในส่วนของจังหวัดนราธิวาส เนื่องจากสถานการณ์ ยาเสพติด ค่อนข้างจะมีความสลับซับซ้อนโดยเฉพาะในพื้นที่ของ ภาคใต้เนี่ย ยาเสพติดที่ที่เป็นเรียกว่ากระท่อมที่เรายกเลิกจากการเป็นยาเสพติดไปกฎหมายยกเลิกเนี่ย มีปัญหาในภาคใต้เนี่ยทั้งประเทศ เกือบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทวิกร้าวดึงสี่เสาหลักสกัดยาเสพติดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เชื่อคลี่ปัญหาขี้ยาล้นคุกเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมได้เดินทางมายังอาคารลานพิกุลมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยคณะอาทิพลตำรวจโทพัฒนวุฒิอังคณาวินที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะโฆษกพรรคประชาชาติและนายธนาวิทย์ชยานุพงศ์ คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาชาติเพื่อร่วมงานวันรวมพลังมวลชนแก้ปัญหายาเสพติดชายแดนใต้นราธิวาสซึ่งจัดขึ้นด้วยความร่วมมือของพลเอกวิชาญสุขสงอดีตเสนาธิการทหารบกในฐานะประธานคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดกับในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดแบบจริงจังซึ่งที่ผ่านมากว่า ห้าสิบ ปีภาครัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แถมยังเสียงประมาณไปโดยใช่เหตุและภายหลังจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้นำงบประมาณให้ภาคประชาชนดำเนินการพบว่าบรรลุเป้าหมายสามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้ โดยเฉพาะในเขตชุมชนและหมู่บ้านต่างๆด้วยการนำผู้เสพไปเข้าทำการบำบัดยังศูนย์สองแห่งคือศูนย์บ้านแสนสุขและศูนย์อุ่นไอรักในพื้นที่จังหวัดปัตตานีทำให้ผู้เสพกว่า ห้าพัน รายเลิกยาเสพติดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีการจัดเจ้าหน้าที่ภาคเอกชนติดตามพฤติกรรมไม่ให้กลุ่มดังกล่าวเข้าไปมั่วสุมซ้ำอีกโดยมีพันเอกเฉลิมชัยสิทธินวล ผอ.สำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าคอยเป็นพี่เลี้ยงในการปรึกษาหารือข้อกฎหมายหากมีความจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มพ่อค้าหรือเอเย่นที่เป็นต้นตอของการแพร่ระบาดจนปัจจุบันสามารถขอยายผลไปสู่เรือนจำที่มีผู้ต้องขังยาเสพติดลดลงอันเนื่องมาจากผู้ต้องขังส่วนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เสพได้ถูกแยกมาทำการบำบัดซึ่งกิจกรรมภายในงานมีการถ่ายทอดวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านระบบซูมไปยัง เก้า กลุ่ม สิบหก จุดอาทิสำนักงานเทศบาลโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาสำนักงานอบต.ซึ่งมีกลุ่มสี่เสาหลักอาทิ ผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนกำนันและผู้ใหญ่บ้านในแต่ละแห่งรับฟังและสอบถามข้อซักถามต่างๆโดยมีพลเอกวิชาญสุขสงอดีตเสนาธิการทหารบกในฐานะประธานคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดจชต.เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ถึงเหตุผล ผลได้ผลเสียและโทษภัยที่นำไปสู่การคุกคามภายในครอบครัวที่เป็นต้นตอและกลไกการแพร่ระบาดของยาเสพติดในแต่ละชุมชนที่ปัจจุบันทุกภาคส่วนต้องหันมาให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันที่สามารถนำไปสู่เป็นพื้นที่ปลอดการแพร่ระบาดยาเสพติดในอนาคตได้ซึ่งมีนายชัยยงรุ่งสกุลประธานการสื่อสารสร้างความเข้าใจเป็นผู้ประสานงานระหว่างภาคเอกชนกับกรมนภาคสี่สนให้มีแนวคิดในทิศทางเดียวที่นำไปสู่ความร่วมมือด้านพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกล่าวว่าซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ปัญหายาเสพติดข้อนอข้างที่จะมีความสลับซับซ้อนโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคใต้ถึงจะไม่ใช่แหล่งผลิตก็ตามแต่เป็นทางผ่านและที่สำคัญเป็นแหล่งแพร่ระบาดซึ่งตัวเลขที่เป็นรูปธรรมถ้าในเรือนจำที่เป็นข้อหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส ห้าพัน กว่าคนแต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่าที่ถูกจับครอบครองยาเสพติดและเสพที่ศาลยังไม่ได้ลงโทษอยู่คุมประพฤติแล้วให้กลับไปอยู่ตามหมู่บ้านกับชุมชนอีกประมาณ หกพัน กว่าคนซึ่งรวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งยังถือว่าโชคดีที่ ห้าพัน กว่าคนนั้นอยู่ในเรือนจำซึ่งเรือนจำก็จะช่วยในการควบคุมไม่ให้ใช้ยาเสพติดต่อบางส่วนที่ตำรวจจับแล้วไปส่งถึงศาลแล้วศาลเห็นว่าเป็นคดีไม่ลงโทษแต่รอลงอาญาแล้วให้คุมประพฤติให้ไปอยู่ตามหมู่บ้านและชุมชนซึ่งประชาชนก็จะเกิดความสงสัยว่าทำไมตำรวจจับไปแล้วอีก สองถึงสาม วันถึงปล่อยออกมาซึ่งในส่วนนี้เราจะมาคุยกันว่าในกลุ่มสองกลุ่มนี้ที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นผู้ที่ก้าวพลาดประชาชนที่มีศักดิ์ศรีเราก็จะพยายามพัฒนาซึ่งถ้าเราใช้คน หนึ่งหมื่น คนมาช่วยกันพัฒนา ซึ่งเบื้องต้นเราก็จะดูว่าให้เขาได้หายจากนั้นก็มาสร้างงานสร้างอาชีพก็จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแต่ส่วนของการแพร่ระบาดในพื้นที่ที่เป็นปัญหาใหญ่คงจะต้องมีการป้องกันปราบปรามกันอย่างจริงจังซึ่งอีกส่วนหนึ่งเราถูกมองว่าถูกประเทศเพื่อนบ้านมองว่าเราเป็นทางผ่านของยาเสพติดซึ่งยาเสพติดพวกนี้จะถูกผลิตต่างประเทศแต่เข้ามายังประเทศไทย ดังนั้นวันนี้จังหวัดนราธิวาสจึงเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญซึ่งจังหวัดทางภาคเหนือเองเรามีการสกัดกั้นไม่ให้เข้าซึ่งจังหวัดนราธิวาสเราจะมีการสกัดกั้นไม่ให้แพร่ระบาดกับการไม่ให้เป็นทางผ่านให้เป็นประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งถ้ามีการค้ายาเสพติดมันจะแฝงไปด้วยการของหนีภาษีการค้ามนุษย์ไปด้วยเพราะนี่เป็นจุดหมายที่จะมาพบปะและการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะยาเสพติดเป็นปัญหากับประชาชนจริงๆเราจึงเอาปัญหาของประชาชนมาร่วมกันแก้โดยกระทรวงยุติธรรมสำนักงานปปส.และรัฐบาลจะมีการส่งเสริมและสนับสนุนโดยให้ฟังความคิดเห็นของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพื่อต้องการให้การแก้ปัญหายาเสพติดเป็นรูปธรรมภายในหนึ่งปีปฏิตาโหนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมอง สู่โลกโซเชียล